สวัสดีครับดนวัตโรงกลึงอุบลราชธานีรับซ่อมปั้มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้พามาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าเดินทางมาจาก อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้า อาการเบื้องต้นลูกค้า ซื้อรถมือหนึ่งนะครับ ใช้งานมาก็ค่อนข้างที่จะยาวนาน สิบ กว่าปี นะครับ รุ่น เจ็ดสิบ ก็จะเจออาการหอนนะครับ หอนไม่มีแรง แรงก็มีแต่ก็คือเจอโหลดหนักๆก็จะออกอาการนะครับ ก็เลยเอาเข้ามาเช็ค ให้ทางร้านเราได้ทำการตรวจสอบเช็ครายละเอียดเพื่อเตรียมรถไว้ ในฤดูการเก็บเกี่ยวในฤดูกาลนี้นะครับ รถใช้งานเองนะครับ อาการก็จะเป็นเจอโหลดหนักแล้วก็มีอาการหอน เกิดจากอัตราการไหลที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ ปั๊มชาร์จเป็นรอย แผ่นเพจไหม้นะครับ เกิดจากอัตราการไหลไม่สม่ำเสมอ ต้องทำการเจียปรับระยะใหม่ทั้งหมดน้ำมัน ก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ แต่จะออกสีแดง เพราะว่าใช้งานค่อนข้างที่จะเยอะแนะนำลูกค้าเปลี่ยน น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ล้างถังนะครับทำความสะอาดเกี่ยวกับรายละเอียดภายนอกนะครับ ส่วนปั๊มภายในเราจะทำการเช็ครายละเอียดตรวจสอบใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ลูกค้ารอรับนะครับใช้ระยะเวลาในการซ่อมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้จะใส่แผ่นเพจของทางร้านนะครับ เป็นแผ่นเพจของดนวัตโรงกลึงให้ลูกค้านะครับ เพื่ออาลดความร้อนภายในปั๊มนะครับ ระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นเพจ ที่ใช้ทองเหลือง เกรดเฉพาะนะครับ ใส่เป็นแผ่นทองเหลืองทั้งแผ่นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ ทิ้งไว้ท้ายคลิปที่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Face Line ช่องทางส่งก็จะเป็นบริษัท Flash Express นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ